คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่ายังไม่ทันจะพ้นสัปดาห์แรกของปี แต่ทำไมพลังงานในตัวคุณกลับลดฮวบเหมือนแบตเตอรี่เสื่อม ทั้งที่เป้าหมายใหญ่ ๆ ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำเลยด้วยซ้ำนั่นเป็นเพราะคุณกำลังใช้ทรัพยากรที่แพงที่สุดในชีวิตอย่างพลังงาน ไปโปรยเล่นกับเรื่องที่ไม่คู่ควรอยู่หรือเปล่าครับ ในโลกที่พยายามแย่งชิงความสนใจของเราตลอดเวลาแบบนี้ สิ่งที่จะตัดสินว่าปี 2026 ของคุณจะรุ่งโรจน์หรือร่วงโรย ไม่ใช่แค่เรื่องความขยัน แต่มันคือความสามารถในการปฏิเสธเรื่องไร้สาระที่เข้ามาสู่พลังงานของคุณต่างหาก ลองเช็คดูนะครับ ว่าตอนนี้คุณกำลังเสียเวลาไปกับการอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่คิดจะเข้าใจฟังอยู่ไหม หรือกำลังนั่งกลุ้มใจกับคอมเมนต์ของคนแปลกหน้าบนโลกโซเชียลที่คุณไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำ เรื่องพวกนี้คือขยะทางอารมณ์ที่ขโมยเวลาสร้างชีวิตของคุณไปอย่างเลือดเย็นที่สุดครับ ปีนี้ผมอยากให้คุณตั้งกฎใหม่ให้ตัวเอง อะไรก็ตามที่ไม่ได้ทำให้ทักษะของคุณเก่งขึ้น ไม่ได้ทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้น และไม่ได้ทำให้ยอดเงินในบัญชีของคุณขยับไปข้างหน้า ให้ถือว่าเป็นเรื่องไม่จำเป็นที่คุณต้องเอาตัวเข้าไปแลก เลิกเอาพลังสมองอันล้ำค่าไปตัดสินชีวิตคนอื่น หรือไปร่วมวงดราม่าที่ไม่ได้ให้อะไรนอกจากความสะใจชั่วคราว เพราะทุกครั้งที่คุณเปิดรับเรื่องลบๆเข้ามา พลังในการคิดสร้างสรรค์ของคุณจะลดลงทันที ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้ไม่ได้เกิดจากการที่คุณพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จ แต่เกิดจากการที่คุณเลือกไม่ทำในสิ่งที่ไม่สำคัญได้มากพอต่างหากครับ การที่คุณนิ่งเงียบต่อคำนินทา หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่กัดกินจิตใจ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการรักษาพลังงานไว้เพื่อใช้กับเป้าหมายที่สำคัญจริง ๆ จำไว้นะครับว่าแบตเตอรี่ชีวิตของคุณมีจำกัดในแต่ละวัน อย่าใช้มันไปกับการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครมารับผิดชอบความล้มเหลวของคุณได้เท่ากับตัวคุณเอง ปีนี้จงเป็นคนที่หวงแหนพลังงานของตัวเองเหมือนกับหวงเงินในกระเป๋า เลือกใช้มันไปกับการฝึกฝนตัวเอง การสร้างผลงาน และการดูแลคนที่รักคุณจริง ๆ เท่านั้น เมื่อคุณหยุดให้ค่ากับเรื่องที่ไม่จำเป็น คุณจะพบว่าคุณมีพลังมหาศาลเหลือเฟือ ที่จะเนรมิตปีนี้ให้เป็นปีทองของคุณได้อย่างง่ายดายครับ เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ ตัดสิ่งที่รกใจทิ้งไป แล้วโฟกัสแค่สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจริง ๆ ก็พอ แล้วคุณจะพบว่าเมื่อพลังถูกใช้อย่างถูกที่ ผลลัพธ์ที่ตามมาจะมหัศจรรย์จนคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ